เป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้โอ้โหครึ่งแผง1,600คูณไหม ดวงตาปีศาจมาไม่โดน60โอ้โห10มายกแผง 2,000 กว่าอีกแล้วดอกนี้โอ้โหไวมาอีกตัว 1,600 ฮะ 3,600 แล้ว720 4,300โอ้
คำเตือนคลิปวิดีโอต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นต่ำกว่า20 ปีสมควรได้รับคำแนะนำไปกันเลย
กราบสวัสดีพี่น้องสายปั่นทุกท่านนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งให้ฟงหมิงก่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับ Mystery นะฮะ Egypt Book of Mystery นะฮะ จาวิทชี้เป้ามาเกมนี้นะฮะมาดูกันว่าจะได้หรือว่าจะเกลือนะฮะ ก็เกมนี้ <coughs> ก็เป็นเกมที่ยอดนิยมอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับเกม Egypt Book นะฮะก็มาดู ตารางการจ่ายกันก่อนดีกว่านะฮะก็ scatter จะเป็น หนังสือนะวายแล้วก็เทพปลาแล้วก็เทพ เขาเรียกว่าเทพอนุบิสที่เป็นรูปหัวเป็นหมานะ แล้วก็มันจะมี feature free spin นะฮะที่จะให้เราเลือกนะฮะแล้วก็มีการซื้อ free spin ด้วยเริ่มต้นที่50เท่านั้นนะเกมนี้ ไป bet หนักๆบอกแล้วนะฮะ bet ไม่หนักเราไม่ปั่นนะฮะไม่คุ้มนะ ต้องเอาให้สุดไปเลยนะฮะแต่ทีนึงแม่งต้องคุ้มนะฮะบอกเลย <coughs> ก็จะวิจัดให้วันนี้ไม่ผิดหวังน่าจะไม่ผิดหวังเพราะว่าเกือบทุกเกมนะเข้าเกือบทุกเกมเลยที่จะวิจัดให้นะฮะชี้เป้ามาก็จัดทันทีนะไม่มีรอนะว่าสล็อตจะแตกเป็นเวลานะฮะ เป็นเวลาแน่นอนเชื่อเลย อุ้ยคิวมาดอกนี้เท่าไหร่160ต่อเนื่องเปล่าต่อเนื่องไปเอมา อุ้ย400 820ฮะดอกเมื่อกี้ โอ้โหดวงตาปีศาจเปลี่ยนเป็นไม้เท้านะเท่าไหร่ เป็นตกคิวต่อเนื่อง ต่อเนื่องโอ้โหทั้งแผงวายมาอีก2โอ้โหนี่ฮะวายเนื่อง1,400มาต่อเนื่อง โอ้โห2,100ดอกนี้จัดไปหนักๆทุกดอกหนักทุกดอกบอกก่อนเลย จัดไป48นะดอกนี้ไม่เท่าไหร่ ต่อเนื่องแต่ต่อเนื่องดีจัดโอ้โห1,700นะไม่160นะ2,700แล้วดอกนี้มา2,760นะ ชนะต่อเนื่องดีจริงๆนะฮะวันนี้ตอนนี้เวลานี้ด่วนๆนะบอกเลยโอ้โหคิวมา4ตัวนะฮะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้โอ้โหครึ่งแผง1,600คูณไหม ดวงตาปีศาจมาไม่โดน60โอ้โห10มายกแผง 2,000 กว่าอีกแล้วดอกนี้โอ้โหไวมาอีกตัว 1,600 ฮะ 3,600 แล้ว720 4,300โอ้โหนี่ยังไม่เข้า free spin นะบอกเลย บวก รัวๆเลยไม้เท้า306 <coughs> โอ้โห แยกมาเกือบทั้งหน้านะฮะขอทั้งหน้าสักรอบก็ได้นะสำหรับเกมอียิปต์วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันท้ายคลิปนะฮะสำหรับสูตรจาวิทนะที่ใครสนใจนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลยหรือไม่ก็เลื่อนไปเลยก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร แต่กดไลค์กด Subscribe ด้วย scatter อีกตัวเดียวเท่านั้นนะ scatter ต้องมา4ตัว โอ้โหมาจนได้ ลุยนี่ฮะ feature free spin นะมันจะให้เราเลือกนะมีด้วยกัน4 feature นะก็มีการหมุนฟรี5รอบคูณ10แล้วก็หมุนฟรี10รอบคูณ5นะฮะก็เริ่มจากคูณ5ดีกว่า เริ่มจากคูณ5ดีกว่าหมุนฟรีมัน basic มันอยู่ที่10รอบอยู่แล้วไป คูณ5นะฮะ ถ้าดวงตามาเต็มหน้านี่โอ้โหคงจะมันน่าดูนะฮะ โอ้โหอย่าเกลือนะ อานูบิสไม่จัดให้ผมเลย เอาบุ๊กมาเปิดโอ้โหครึ่งแผงดอกนี้เท่าไหร่ โอ้ย 4,400 เลยอะ คูณ6อะโอ้โห เยอะจัด ไปโอ้โหแจกดีจัดแจกดีจัดเกมนี้เอาเรื่อง ดอกเดียวก็อยู่แล้วมั้งโอ้โหมาอีก 1,300 คูณ7โอ้โห 1,300 ไม่บวก ไม่คูณด้วย โอ้โห 3,300 60มาอีก 1,600 อีก เท่าไหร่ฮะ โอ้โห 4,900 นะฮะ ตึงเลยฮะอย่างตึงนะบอกเลยไม่มีเกลือโอ้โห 2,100 อีกดอกนึงโอ้โหแต่ละดอกคูณ10ไปแล้วฮะตอนโอ้โห 9,600 ไอ้เชี่ย โอ้โห เท่าไหร่ฮะรางวัลก้อนโตดอกนี้ 9,000 เท่าไหร่วะ 9,600 นะรู้สึกทำไม่ผิดนะเมื่อกี้หรือว่าหมื่นวะเฮ้ยหมื่น พันเฉยไอ้เหี้ยดอกนี้หมื่นพัน โอ้โหเต็มตีนดอกนี้ฮะโอ้โห โอเครวมเท่าไหร่โอ้โหดอกสุดท้ายพอดีเลยนะที่ได้ 10,000 โอเคสรุปเราได้ 22,440 my god 10 หมุนก็ถือว่าไม่เกลือ จัดต่อมันต้องเบิ้ลนะเพราะว่ามันกำลังเข้านะตอนนี้ก็10-20 หมุนนะไม่เข้าก็ต้องเลิกนะฮะแต่ขอจัดรัวก่อนตอนนี้เหนียวหนึบมาไม่มาด้วย เฮ้ย โอ้ดวงตาปีศาจ ผมว่าสมควรถอนแล้วไป เราไปดูสูตรกันท้ายคลิปนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งด้วยไปกันเลย สูตรจาวิท 2022 นะตัวนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดเลย 2022 นะปีใหม่ล่าสุดก็สูตรตัวนี้ มีจาวิทเข้ามาช่วยดูแลในระบบด้วยนะฮะก็นี่ มีทุกค่ายเกมนะฮะของสล็อตก็จะรีวิวให้ดู ก่อนแล้วกันก็ลิงก์เกมก็จะเป็นลิงก์เกมของหน้าเว็บที่เราเล่นนะฮะสามารถดึงมาวางแล้วก็ กดเข้าไปเล่นผ่านตัวโปรแกรมคำนวณสูตรสแกนตัวนี้ได้เลยนะฮะก็ดูกันแล้วกันนะว่าเข้าดีหรือไม่ดีนะรีวิวกันให้ดูสดๆนี่ ก็ได้ส้มนะฮะ bet 1 บาทก็ใช้สูตรนะก็โอเคแล้วก็ลองปรับ bet ดูอะไรได้ปกตินะฮะสามารถใช้งานผ่านสูตรได้เลย นี่ไงเป็นไงล่ะดอกแรกนะครับอันนี้เท่าไหร่ bet 100ได้มา500เลยฮะหมุนไปทีเดียวนะโดยการใช้สูตรนะก็ เป็นประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นสำหรับสูตรจาวิทนะฮะ2022นะฮะก็มีทั้ง บาคาร่านะฮะเซ็กซี่แล้วก็บาคาร่า SA นะฮะบาคาร่า SA แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือซิกโบหรือว่าไฮโลนั่นเองนะฮะตรงเป๊ะฮะตรงแน่นอนนะบาคาร่าตรงแน่นอนตรงทุกห้องนะฮะทีเด็ดก็คือจะมีสูตรวิเคราะห์ ตารางสถิติแพ้ชนะของฟุตบอลนะฮะให้เราด้วยนะฮะเราสามารถใส่ราคาใส่ทีมใส่อันดับแล้วก็ใส่ลีกใส่ราคาได้ทุกอย่างนะแล้วก็กดคำนวณมันจะคำนวณออกมาให้เราเองนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ